ไปเลยครับ เป็นไงพูดเป็นไงเล่า
โอ้ย โอ้ ว้าว
สุดยอด
เฮ้ยพี่ตีชอบแน่เลยดูแล้วอ่ะจะเล่นได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้พี่เก๋เล่นได้
ได้ได้ได้
สามที
ได้ได้
เจสซี่ปากแตกเลย
เขาสามทีพี่เก๋เล่นได้3
เล่นได้
ที 3 ทีกลับบ้านร่วง
เฮ้ยพูดแล้วกลับบ้านกันเลย
มัน
ยังรออะไรเนี่ยเอฟอะ
ก็รอขึ้นพร้อมกันไง
แบตก็มีรีโมทก็มี
ลำหนึ่งก็ลำนี้เลย
ถามหน่อยว่ารออะไร
แหมทำอย่างก็ลำนี้ต้องเฟิร์สต้องแบบต้องเฟิร์สทุกวันอะไรแบบเนี้ย
บอก
ก็ต้องแบบว่าเช็คคอมเอาคอมมาไล่เช็ค
ขึ้นเลยเอางั้น
servo ตรงนั้นเสียตรงนู้นไม่ดี
ไม่ก็คือ
speed ใช้งานไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์เหลือกี่เปอร์เซ็นต์แบตเบิด
เก๋ เมื่อไหร่ของน้องอ่ะ
พี่เก๋ไม่ต้องเอานะ
ยางอ่ะ
ได้แล้วล่ะรอบต่อไปไง
เขามาแล้วขึ้นมาแล้วพี่เก๋ไม่ต้องถือรีโมทนะปล่อยไว้นี่ก่อนเพราะพี่เหนือจะขึ้นแล้วปล่อยพี่เหนือดึงไว้ก่อน
ตั้งแต่กลางเดือนที่แล้วอ่ะ จนถึงกลางเดือน โอ้มาก่อนมดตั้งนานนะมี ใครอ่ะ
โรงเรียนอะไรไม่รู้อ่ะ
มันห่างพ่อไม่ได้ผมว่าผมจะเอายางมาให้จะถามยางราคายางเก๋อยู่อ่ะ เบิร์นโทรศัพท์เฟิร์นที่มดถ่ายรูปยางรถเอาไว้มันอยู่ไหม
มีเหรอ
ยางมือยาง
มันก็เดี๋ยวไม่ขายแล้ว
เอาบินเลย
ขอบคุณครับกลับบ้านแล้ว
ส่งงาน
เขาไม่ขายแล้ว เขามันเขาไม่ขายแล้วเขาบอก
ดูไปตะแคงครับตะแคงตะแคง
เอ้ย
ขึ้นเลยรออะไรอ่ะ
รอพี่เก๋ไง
อย่าบังกล้องเลย
ขึ้นเลยขึ้นก่อนเลยขึ้นหนีเลยขึ้นหนีเลย ขึ้นหนีขึ้นหนี
เกะกะเขา
เล่นได้อย่างนี้แหละ
รอดแล้วเกิน
อ๋อจะไปแท็กซี่แค่นี้ใช่ไหม
แค่นี้แหละ
มาผมขึ้นให้มา
ไอเด็กนี่มันเล็กมันมา
ลองพี่ลองรอพี่รอเท้าเกียร์
ฉันรอดฉันรอด
เอาเรื่องส่งงานจบแล้ว
ฉันรอดครับ
อ้าวส่งงานครับ
ส่งงานครับส่งงาน
ไว้เวลา GPS GPS
ถ่ายรูปด้วยดิ